หมอรักษานะยาที่ใช้มันก็มีเอฟเฟกต์อันนี้ยกตัวอย่างตัวเลยอะ ที่ต้องกินยาต้านมะเร็งเนี่ย เพื่อกดให้ภูมิมันลงใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันเป็นอีก เพื่อ คงให้มัน ไม่เกิดการแบ่งเซลล์ให้มันผิดปกติอีก แต่การกินยาต้านมะเร็ง Tamoxifen เนี่ยผลข้างเคียงของ Tamoxifen คือ ฮอร์โมนคุณจะไม่ปกติ Tamoxifen เนี่ย ผลข้างเคียงคือมันจะไปปรับฮอร์โมนเพศ มันมีเอฟเฟกต์กับมดลูกและ ก้อนเนื้อติ่งเนื้อหรืออะไรทำนองเนี้ยที่มันสุ่มเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งปากมดลูก 1,000 คน จะเป็นสาเหตุให้ทำให้เป็นจากการทานยานี้นะ2 คน อันนี้คือจากสถิติ แล้วโดยส่วนมากคนที่ทาน Tamoxifen มันต้องทานใน5 ปีหรือ10 ปีเพราะฉะนั้นคุณก็จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการจะเป็นมะเร็งปากมดลูกไปด้วย แล้วทางที่คุณหมอให้เลือก มันมีหลายทางนะ ถ้าทางที่ง่ายเลยก็คือตัดมดลูกทิ้ง มันก็จะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกถูกไหมจ๊ะ แต่ มันเหมือนการขี่ช้างจับตั๊กแตนน่ะ เพราะว่ามันคือแค่ความเสี่ยงจาก 1,000 คนแค่2 คนที่จะเป็นใครจะไปรู้ว่าเราจะถูกหวยเป็น1 ใน 2 คนนั้นหรือไม่ แต่ถ้าคุณตัด มดลูกออกเลยเนี่ย คุณก็ได้ตัดเลยตั้งแต่บอกหมอว่าตัด นึกออกไหมคุณก็ไม่ได้เป็นมะเร็ง
ไม่ได้ลุ้น
ไม่ได้
ไม่ต้องลุ้น
มันจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ทำไมกับหมอที่ให้ยาต้านมะเร็งแล้วไอตัว Tamoxifen เนี่ยฉันก็ถามหมอแล้วว่ามันซีเรียสต้องถึงขั้นตัดเลยไหม เพราะว่าฉันตัด
อืม
แบบผ่าตัดใหญ่มาใหญ่แบบโคตรใหญ่มาฉันไม่พร้อมจะไปดมยาและโดนตัดอย่างเงี้ย คือถ้าจะตัดฉันแต่นี่คือก็ตัดตั้งแต่ทำนมไปเลยสิทำไมไม่คุยกันนะคุณหมอ
อืม ไม่มาถามก่อน
ไม่ได้ เจ็บทีเดียวให้ฉันเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนเจ็บซากอยู่นั่นมันไม่ได้สนุกนะมันไม่ได้แบบไปสะกิดสิวนะเว้ยไปตัดมดลูกน่ะคุณหมอก็บอกฉันก็ไม่เจ็บ
เออ
จ้ะ ไม่เจ็บหมอไม่เจ็บหมอแต่เจ็บฉันไง <laughs> เขาเรื่องไม่เจ็บไง ก็คงไม่ถูกไหมขนาดนั้นหรอกฉันดูแลตัวเองดีขนาดนี้มันคือแค่ 2% มันคือจากงานวิจัยแล้วมันก็แบบมันมีดีเทลมากมายที่
เออ
ที่เราก็ไม่ได้ไปอยู่ในงานวิจัยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่จำเป็นต้องถึงชั้น
อันนี้ก็
เซตใหญ่ไฟกระพริบเท่าชั้นไงส่วนมากก็จะแบบ ตัดแบบไม่สงวนเต้าไม่ต้องเสริมไงก็ตัดก็แผล3 วันหายถ้าตัดแบบตัดทิ้งอ่ะ
อืม
เออมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้แบบลำบาก มันก็ ดมยาแล้วก็ตัดแค่นมออกแค่นั้นไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์มากตัดแบบก็ตัดอีกก็ได้อะไรเงี้ยแต่ของฉันมันแบบนะอยู่โรงพยาบาลเป็นครึ่งเดือน เห็นหน้าหมอเฉยก็ไม่อยากจะเข้าแล้วไหม <laughs> มันต้องถึงขั้นตัดแล้วแหละ
อืม
ตอนนี้ไม่เอานะไม่เข้าโรงพยาบาล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ